สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ ราคาเต็มเจ้าตัวนี้อยู่ที่ 5,900 ผมเข้าโปรแกรม Trade In นะครับในช่วงเดือนกันยายนปี 2024 ซึ่งทางร้าน Thailand Outdoor เขามีแคมเปญนะก็คือเอาเต็นท์รุ่นเก่าใน ข้อกำหนดนะครับ คือจะมีบางรุ่นที่เทรดได้นะก็มาเทรดนะครับ ผมใช้ตัว Coleman Airdome 3P สีเขียวฟ้าในรูปนะครับ มาเทรดเป็นเจ้า Excursion 2 นะครับ 325 TP ตัวนี้นะครับ ซึ่งราคา 5900 นะครับ ถ้าเกิดเทรดก็จะลดไป 1,000 ถึง 1,500 ก็ผมได้ส่วนลด 1,500 บาทนะครับ ก็เหลือ 4,400 บาท ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ เจ้าตัวนี้ก็มีชื่อรุ่นว่า Coleman X-CURSION Tepee Version 2 นะครับ 325 นี่เป็นพื้นที่กว้างที่สุดของพื้นเต็นท์นะครับผม หน้าตาก็จะเป็นสีเขียวๆแบบเนี้ย ข้างกล่องนะครับก็จะมีรายละเอียดว่ากางออกมาแล้วจะเป็นทรงกระโจมสูงนะครับ โดยจะมีเสากลาง ตรงกลางเต็นท์เลยนะครับ แล้วก็จะมีประตู 2 ด้านนะครับ จะบางคนจะเรียกว่าเป็นฝั่งซ้ายหรือขวาหรือหน้าหรือหลังก็ได้แล้วแต่มีช่องระบายอากาศด้านบน นะครับ แล้วก็สามารถใช้ร่วมกับอุปกรณ์อื่นของ Coleman นะครับ ตัวเต็นท์ก็จะเป็น Excursion TP Version 2 325 นะครับ เวอร์ชัน2 นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงสีเป็นสี Olive Green นะเท่าที่เห็น แล้วก็ขนาดก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ตามความกว้าง 230 คูณ 200 นะครับ คูณ 325 ก็คือเป็นกว้างคูณยาวคูณด้วยความสูงนะครับ น้ำหนักทั้งหมดอยู่ที่ 6.2 กิโลกรัมนะครับ เป็นน้ำหนักรวมกระเป๋าหิ้วกระเป๋าแพ็คทั้งหมด วัสดุก็จะเป็น Tex Fibre UV Pro นะครับ ซึ่งเป็นเส้นใยที่มีความคล้ายคลึงกับเส้นใยผ้าธรรมชาติ แต่เป็นใยสังเคราะห์นะครับ ดูแลง่ายไม่เป็นรา ส่วน UV Pro เนี่ยจะเป็นทรีทเมนต์ที่ป้องกันแสง UV รวมถึงทำให้น้ำเนี่ยและความชื้นเนี่ยไหลไปอย่างรวดเร็วเวลาเจอฝนหรือความชื้นนะครับ น้ำค้างลง วัสดุก็จะเป็น 68D กับ 75D ก็คือเป็น วัสดุความหนาสังเคราะห์นะครับ ที่เขานำมาใช้ผลิตตัวพื้นเต็นท์ผนังเต็นท์แล้วก็ผ้าคลุมนะครับ แล้วก็แหล่งผลิตคือประเทศจีน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะภาพโครงสร้างคร่าวๆนะครับ ของเต็นท์ก็คือจะมีความกว้าง 325 นะกว้างที่สุด แล้วก็ลึกนะครับ 230 คูณ 230 ที่เป็นส่วนภายในนะครับ 325 นี่จะเป็นส่วนที่รวม vestibule ด้านนอกด้วยนะครับ แพ็กเกจก็จะเป็นยาว 60 เซน สูง 19 เซนนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็เป็นเต็นท์ขนาดนอนได้น่าจะประมาณ 2 คนหลวมๆนะครับ 3-4 คนแบบเบียดๆนะครับ ถ้านอน 2 คนก็พร้อมกับ สัมภาระได้นะ มีเป้ มีรองเท้าอะไรพวกนี้นะครับ ผมแลกมาเพราะว่ารู้สึกว่าเจ้า Air Dome ผมเองก็ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็อยากได้เต็นท์ที่ขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็รูปลักษณ์ใหม่ พอดีมันมีโปรแกรมพอดีของ Thailand Outdoor เดือนกันยายนปี 2024 ก็เลย แลกตัวนี้มาเลยนะครับ เพราะจริงๆ ส่วนตัวก็สนใจเต็นท์ทรง TP อยู่แล้วนะครับ ผมมีเต็นท์ทรง TP ที่เป็น Nordisk Tech Mini นะครับ เป็น Asgard Mini อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็ชอบนะครับ กระเป๋าก็จะเป็นกระเป๋าแบบ หูหิ้วด้านบนนะครับ โดยมีโลโก้ Coleman ด้านหน้า พร้อมกับช่อง pocket สำหรับใส่ค้อน ใส่สมอบก หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆ ที่ต้องการหยิบใช้อย่างรวดเร็วนะครับ ตัวสายรัดหูหิ้วก็เป็นไนล่อนค่อนข้างที่จะหนานะครับ อ้อมไปถึงด้านล่างทำให้หยิบหิ้วได้สะดวกนะครับ กับน้ำหนัก 6.2 กิโลทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีชื่อรุ่น Excursion 2 325 TP อยู่ด้วย ด้านปลายของซิปนะครับสองฝั่งก็จะมีหูที่เอาไว้เกี่ยวเวลาตากนะครับ แล้วก็ zipper จะเป็น zipper แบบที่มีเชือกมัดมานะครับทำให้เห็นว่า อยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็เปิดปิดเนี่ยได้สะดวกนะครับ แค่ดึงตัว zipper pull แล้วก็ถ้าเกิดซิปแตกไปด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็ยังปิดหรือเปิดได้ด้วยนะครับ ปากของกระเป๋าซิปก็เปิดมาได้กว้างมากนะครับทำให้หยิบจับตัว เต็นท์ที่พับม้วนอยู่ข้างในเนี่ยออกมาได้สะดวกไม่ว่าจะเป็นการเอาออกมาใช้หรือว่าจะเป็นการเก็บกลับนะครับ ส่วนตัว พื้นเต็นท์ก็จะเป็นไนลอนนะครับกันน้ำพร้อมกับการเย็บ ป้องกันน้ำซึมนะครับมีสายรัดสีเทาตรงนี้ก็เป็นสายรัดเก็บเวลาจะเคลื่อนย้ายนะครับแล้วก็เต็นท์ก็จะเหมาะเป็นเต็นท์ camp car มากกว่า backpack นะครับอันนี้จะเป็นรายละเอียดของคำสั่งซื้อนะครับและรายละเอียดของชื่อรุ่นรวมถึงราคาที่ผมจ่ายไปเนาะ pause วิดีโอดูในบิลได้เลยนะครับนี่นะ เขาก็จะมีค่าส่งอีก170กว่าบาทนะครับ ก็ คุ้มอยู่นะจาก 5,900 เหลือ 4,000 กว่าเนี่ยลดไปพันลดไป 1,500 นี่คือ เทรดได้เลยนะ อันนี้จะเป็นคู่มือแนะนำการใช้งานประกอบกับเป็นไกด์นะครับจะเป็น quick guide คือไม่แนะนำให้ทำอาหารหรือว่าทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับไฟความร้อนนะครับในเต็นท์เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ระบายอากาศไม่ทันอันตราย no นะครับอันนี้ด้านขวาคือทำนอกเต็นท์แล้วรอนั่งกินในเต็นท์ดีกว่านะครับ yes แบบนี้นะครับการ์ตูนน่ารักดีแล้วก็จะมีอย่าเปิดประตูหน้าต่างทิ้งไว้เพราะว่าคนไม่หวังดีปีศาจจะเข้ามารบกวนได้นะครับปิดไปนะปีศาจก็หงอยกลับบ้านไปเลยนะครับแบบนี้ น่ารักดีอันนี้จะเป็นคู่มือแนะนำการใช้งานการดูแลแล้วการกางนะครับก็จะเป็นตรงรุ่นเลยนะหน้าตาแบบนี้นะครับอยู่ในถุงพลาสติกมา ก็ประมาณ โอเคครับในแพ็คก็จะมีเสากลางนะครับตรงนี้เป็น เสาค้ำตรงกลางเลยแล้วก็จะเป็นชุดสมอบกนะครับ มีตัวพื้นเต็นท์กับตัวโครงเต็นท์ข้างในแล้วก็มี tarp ข้างนอกนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ ผ้าก็เป็นวัสดุเขาเรียกว่า Tex Fibre หรืออะไรไม่รู้นะคล้ายๆผ้าจริงครับแต่ว่ามันจะมีการทำทรีทเมนต์ข้างในนะเหมือนจะเป็นยางๆกันน้ำอยู่ด้วย แล้วก็จะมีseam seal ในบางจุดที่ต้องรับแรงดึงเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะกาง ให้ดูนะ อันดับแรกก่อนเลยนะครับก็กางพื้นเต็นท์ออกมาก่อนแล้วก็เช็คอุปกรณ์นะครับจะมีเสากลางเป็นเสากลมใหญ่แบบนี้แล้วก็จะมีเสาเล็ก แบบนี้นะครับผอมๆที่ใช้เป็นตัวค้ำจั่วด้านหน้า มี stake หรือว่าเป็น peg นะครับสำหรับตอกสมอบกเป็นการลวดเล็กๆแบบนี้ซึ่งถ้าใช้กับพื้นแข็งๆพวกพื้นดินแข็งๆดินเหนียวนะครับ มันจะไม่อยู่เนาะพื้นทรายอะไรเงี้ยจะไม่ล็อกแต่นี้ผมเป็นพื้นหินนะครับก็ได้อยู่ แล้วมีเชือกไกด์นะครับผมโอเคมาดูกันแรกเริ่มก่อนเลยก็กางเต็นท์ออกมาแบบนี้นะครับจะเห็นว่ามีตัวรับน้ำหนักเสาอยู่ตรงกลางเนาะแล้วก็ด้านนี้จะเป็นมุ้งนะครับก็เขาจะพับ3ท่อน กางแบบนี้นะครับ เราก็จะเจอกับประตู ตรงนี้นะครับผม กางออกทั้งหมดเลยโอเคครับ พอกางออกมาหมดก็จะมีพื้นที่ประมาณนี้อย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็ผมจะปักสมอบกนะครับ ไม่ครบก่อนนะ ปักสี่มุมก่อนนะครับ แล้วด้านข้างตรงนี้ที่เป็นตัวเสริมเนี่ยผมจะยังไม่ดึงสมอ เพราะว่าถ้าเกิดดันเสาขึ้นไปเนี่ย มันจะตึงเกินแล้วมันทำให้กางเสายากนะครับ ก็จะขึงสี่มุมหลวมๆก่อน วางเสาเสร็จแล้วก็ค่อยปักสมอบก แล้วก็ support อื่นๆ แล้วดันขึ้นนะครับ จะเห็นว่าประตูจะมีด้านนี้ที่เป็นมุ้งและด้านนู้นนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับผม สมอบกให้มาทั้งหมด 15 ตัวนะครับ 2 4 6 8 10 12 นะครับ 13 14 15 15 ตัวครับผม โอเค วิธีปักคือดึงทะแยงแบบนี้ อย่าให้อยู่อย่างนี้หรืออย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาเพกเสียบลงไปใน เชือกแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาปักก็คือให้ตะแคงนิดนึง พยายามอย่าให้ตรงหรือว่าอย่างนี้มันจะหลุดง่ายนะ ก็ตะแคงหน่อย ดึงพอตึงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อยดันลงไป แค่นี้ก่อนหลวมๆก่อนครับ จากนั้นก็ไปที่ชุดเสานะครับ ซึ่งจะเป็นท่อเดียวเดียวๆเลยใหญ่ ตรงนี้จะมีฮุกสำหรับเกี่ยวตะเกียงนะครับ หรือว่าอะไรก็ตามที่เราต้องการจะเกี่ยวในเต็นท์ภายใน ตัวท่อจะมีสลิงช่วยยึดนะครับ ไม่ให้แยกจากกันเพื่อป้องกันความสับสนนะครับ ก็แค่ดันแค่นี้ นะเป็นท่อเหล็ก โครงเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือขึงตึงแล้วต้องกดมิดประมาณนึงนะ ไม่นั้นมันจะหมุนนะครับ เพก พอได้สี่มุมเสร็จก็ดันเสาขึ้นตรงๆนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะทรง ทีบี้นะครับ คือกระโจม สี่เหลี่ยม นะ แต่ว่า ด้านข้างตรงนี้ยังมี residue ยื่นมาด้วยนะ นิดหน่อยนะครับ ก็ขึงเป็นอันที่ 6 กับ5ได้นะครับ ผมขึงสี่มุมก่อน สูงๆแบบนี้ โอเคครับ เวลากางเสร็จแล้วก็ เป็นลักษณะสี่เหลี่ยม คร่าวๆนะ แล้วก็จะมีมุมด้านข้างยื่นออกมาอย่างนี้ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เพิ่มเข้ามาด้านใน เวลาเราวางของนะครับ แล้วก็เพิ่มพื้นที่ระบายอากาศด้วย ฐานสี่เหลี่ยมแต่เหมือนจะเป็นหกเหลี่ยมหน่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้า วัสดุ สีอ่อนนะครับ ให้แสงเข้าได้ ส่วนด้านหน้าและหลังนะครับ ก็จะเป็นมุ้ง สองชั้นนะครับ ชั้นแรกจะเป็นมุ้งกรองแมลง ด้านในจะเป็น ตัวปิดนะครับ เพื่อความเป็นส่วนตัว ประตูเป็นทรงตัวดีนะครับ เห็นไหม เปิดได้ตลอดนะด้านล่างอ้อมมาถึงด้านบน ช่องข้างบนมีช่องระบายอากาศ ข้างในมีเสา หนึ่งเสานะครับ เดี๋ยวผมจะกาง tarp ข้างนอก แล้วก็เข้าไปดูข้างในนะครับ เสานะครับจะเป็นเสาไฟเบอร์นะกับโลหะนะครับตัวจอยเป็นโลหะมีเชือกช่วยรั้ง แล้วก็ด้านแกนเป็นไฟเบอร์นะครับ น้ำหนักก็ประมาณนึง จะเรียกว่า tarp ก็ไม่ถูกเนาะจะเรียกว่า fly ดีกว่านะ เพราะว่า tarp จะเป็น กางแยกต่างหากแต่ fly คือคุมตัวเต็นท์นะครับ เรามากาง fly กันเถอะครับผม พอเราขึงโครงด้านหน้าเสร็จนะครับ แล้วก็คลุมจากด้านหลังมาหน้า มันก็จะเป็นจั่วแบบนี้ คราวนี้ก็เริ่ม ปักเพกเพิ่มได้เลยครับ ถลกผ้าลงมาก่อนนะ ดูแนวนะครับ แล้วก็ เริ่มขึง เนื่องจากหลังบ้านผมมันเป็นในนี่นะครับ เป็นกรวดหินเนาะ มันก็จะ ปักยากเพราะว่าเราดันลงไปแล้วมันจะไปเจอกับก้อนหินแข็งๆข้างล่างนะครับ ก็ ยากกว่าดินธรรมดา ปกติมันจะปักง่ายนะ แค่ดันลงไปก็ลงแล้ว นี่ต้องใช้ ค้อนช่วยครับ ไม่นั้น มันจะหมุน สมอบกกลมๆเนี่ยผมไม่ค่อยชอบมันหมุนนะครับ เวลาปักแล้วถ้าดินหลวมๆมันจะหมุนติ้วๆเลย ผมกางคร่าวๆอย่างนี้แล้วกัน เพราะว่าไม่อยากจะดึงไกด์นะครับ มันจะมีตัวเกี่ยวไกด์ตรงนี้ช่วยประคองให้ตัว fly หรือว่าตัวโครงด้านนอกเนี่ยมันต้านลมมากขึ้นนะครับ จะเป็นเชือกไกด์สีเหลืองๆ ที่ในแพ็คเขาให้มา 5 ชุดนะครับ นี่นะ พร้อมกับตัวปรับเร่งสายนะครับ ปรับกระชับได้ก็จะมี 5 ชุดด้วยกัน ไม่ใช้นะ เพราะว่าไม่มีลมไม่มีอะไร แต่ถ้าจะใช้ก็เอามาขึงเกี่ยวเข้ากับตรงเนี้ยที่เป็นห่วง support มันจะมี hook ของมันอยู่ทุกด้านเลยนะครับ 5 อันก็ดึงช่วยประคองไม่ให้เต็นท์มันโยกเวลาโดนลมแรงๆ เพราะเต็นท์พวกนี้หลังคามันชันสูง มันจะต้านลมประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าเวลาฝนตกในน้ำจะไหลเร็วมาก เพราะว่ามันชัน อัตราการป้องกันน้ำของผ้าด้านนอกอยู่ที่ 1,500 มม.
ก็คือมันจะมีหลอดทดลองหลอดทดสอบนะเป็นหลอดบรรจุน้ำแล้วเติมน้ำไปเรื่อยๆนะครับจิ้มเข้าไปที่วัสดุเนี่ยขึงตึงๆแล้วจิ้มเข้าไปแล้วเติมน้ำไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันจะซึมทะลุผ้าใบลงไปนะวัสดุลงไปนะซึ่ง 1,500 มม.คือ 1.5 เมตรนะครับความสูงของหลอดเนี่ยเติมน้ำสูง1.50 เมตรเลยมันถึงจะดันทะลุผ้าเข้าไปนะวัสดุผมชอบเรียกว่าผ้ามันอาจจะไม่ใช่ผ้าก็ได้นะหน้าตาแบบนี้นะครับ สูงๆเขียวๆชื่อรุ่นคือ Excursion TP Version 2 นะครับ325 คือพื้นที่ภายในนะครับที่เป็นพื้น UV Pro คือกันรังสี UV ด้วยนะครับแล้วก็กันน้ำเนี่ยเห็นไหม น้ำจะเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยนะครับรูปมันอาจจะซึมเข้าไปบ้างนะแต่ว่ามันไม่ได้หยดนะครับแล้วก็สัมผัสก็คือเหมือนผ้าจริงๆเลยสีเขียวโอลิฟนะครับก็ทำให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติเวลาไปกางในป่าในพื้นที่ที่เราพักนะครับมันก็จะไม่โดดเด่นมาก แต่ก็ยังสามารถทำให้คนที่อยู่ข้างในเนี่ยรู้สึกอบอุ่นได้เพราะว่าสีมันจะเป็นสีโทนเข้มมืดนะครับ ก็ขรึมๆหน่อยแหละแสงข้างในเนี่ยจะมีไกด์ดึงตัวนี้จะเป็นตัว ม้วนเก็บ ไอตัวประตูหรือว่าหน้าต่างที่มีนะครับจะสังเกตดูว่าทั้งหน้าและหลังจะมีขอบขาวๆตรงนี้ ซึ่งขอบนี้แหละมันจะเป็นตัวที่ผู้ใช้งานสามารถจะปรับ เปิดนะครับช่องระบายอากาศได้นะนี่ มันจะฉีกแบบนี้ นะครับแล้วมันจะมีตัวค้ำอันนี้เป็นประตูทางเข้าด้านหลังนะครับประตูไม่ใช่ประตูหลัก มันก็จะมีสีขาวๆบอกว่าเนี่ยประตูอยู่ทางนี้เพราะบางคนจะงงไงไหนประตูวะมันดูเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็มันจะมี เป็นขอบขึ้นมาปิดซิปนะครับเวลาฝนตกน้ำก็จะโดนตรงนี้ก่อนแต่ถ้าโดนตรงนี้มันก็จะไหลลงนะครับโอกาสที่น้ำจะซึมเข้าซิปก็น้อยนะครับกระเซ็น2 นิ้วได้มั้งนะครับปิดแล้วเย็บมาดีเลย มีตัวเวลโครคอยช่วยประคองไม่ให้มันอ้าเวลาโดนลมพัดแรงๆด้วยนี่คือด้านหลังนะครับ มาดูด้านหน้ากันก็มีชื่อยี่ห้อเหมือนกันนะครับชื่อรุ่น Excursion TB Version 2 325 UV Pro เหมือนกัน ส่วนไอตัวเกี่ยวไกด์ถ้าเป็นฟลายจะเป็นสีเหลืองนะครับ เนี่ยแบบนี้พร้อมกับโครงเสาแล้วก็มีโลโก้โคแมนอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นหน้าต่างหลักนะครับซึ่งอยู่ตรงฝา มันจะเป็นลักษณะคือสีขาวให้เราเห็นเลยว่าเนี่ยหน้าต่างตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวโครงค้ำข้างในตรงนี้นะครับ อ้าออกก็จะเห็นว่ามีตาข่ายระบายอากาศและมีตัวค้ำนะครับเวลาจะระบายอากาศก็ดันขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วขอบนี้ก็จะช่วยบังฝนเวลาฝนตกลงมา มันก็จะทำให้ฝนหล่นมาตรงนี้โอกาสกระเด็นเข้าแทบจะไม่มีเลยแล้วก็ ระบายความร้อนระบายความชื้นข้างในเต็นท์ได้ ประตูทางเข้ามีขอบสีขาวเหมือนกับด้านหลังเลยนะครับ บังเหมือนกันเลยแล้วก็มีเวลโครช่วยประคองไม่ให้มันกระพือเวลาโดนลมบางทีฝนตกลมแรงๆกระพือเนี่ยน้ำมันก็เข้านะครับก็จะลดโอกาสนั้นได้ มีอยู่2จุดนะครับตรงกลาง กับข้างล่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับผม โอเคเปิดประตูออกมาครับก็จะเจอกับตัว tarp ซึ่งถ้าเราจะใช้งานเป็นตัว บังลมก็ได้นะครับก็ดึงขึงมาแบบเนี้ย แล้วก็ด้านนี้ก็ม้วนขึ้นหรือว่าม้วนด้านนี้ขึ้นก็ได้แล้วเปิดแค่ด้านโน้นด้านเดียวนะครับผมโอเคมาดูข้างในกันครับ ด้านบนข้างเสาจะมีที่เกี่ยวโคมไฟนะครับจะรองรับโคมไฟที่มีขนาดใหญ่อย่างของ Coleman เองหรือว่ายี่ห้ออื่นก็ได้นะครับใช้ S-Biner เกี่ยวแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นเชือกก็ได้นะครับใช้เชือกคล้องทำ hitch cowl ก็ได้นะครับซึ่งสะดวกดีเวลาใช้งานก็สามารถที่จะเปิดปิดนะครับตัวไฟได้จากตรงกลางแล้วก็แสงก็จะลงมาข้างล่างนะครับทำให้กระจายทั่วเต็นท์เลยนะครับผม ส่วน section ด้านบนนะครับจะสังเกตดูว่าจะมีช่องหน้าต่างอีกนะครับซึ่งสามารถรูดซิปจากข้างใน เปิดลงมาแล้วพับลงมาแบบนี้นะครับจะเป็น ลิ้นห้อยๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ยังม้วนเก็บได้ด้วยนะถ้าอยากให้มันเป็นระเบียบ นะครับก็จะมีส่วนที่เป็น ตัวยึด นะผมถ่ายมือเดียวมันจะลำบากนิดนึงเนาะ นะม้วนแล้วก็จะมีตัวกระดุมนะคอย ย้ำไว้แบบนี้นะครับให้มันอยู่ มุ้งนี้ก็จะเป็นมุ้งระบายอากาศจากข้างในนะครับไม่ต้องออกไปเปิดข้างนอกแต่ว่าตรงเพดานข้างนอกเนี่ยถ้าจะให้ระบายอีกก็ต้องดันออกไปนะครับมันจะเป็นมุ้งระบายนะครับผม มีสองฝั่งเลยฝั่งนี้ก็มีนะครับซ้ายขวาเลยซึ่ง กว้างดีนี่แบบนี้นะครับระบายอากาศได้สบายๆส่วน ข้างเต็นท์นะครับฝั่งหนึ่งจะมี กระเป๋านะครับตรงนี้ เห็นนะฮะ กระเป๋านี้ก็จะเป็นกระเป๋าเก็บ ของนะครับอย่างเช่นแปรงสีฟันนะครับแว่นตาหรือว่าของสำคัญโทรศัพท์อะไรเงี้ย จะเป็น pocket ที่เป็นตาข่ายให้เราเห็นว่ามีของอยู่ข้างในก็ใส่โทรศัพท์มือถือเข้าไปนะครับ เก็บแบบนี้นะครับสะดวกดีก็จะอยู่ข้างในคนที่จะขโมยก็ ต้องเอื้อมมือมาจากข้างนอกแล้วกรีดเต็นท์นะครับถึงจะเอาได้นะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ที่เป็นส่วนยืดเนี่ยเวลาเรานอนเนี่ยเราก็สามารถจะวางของ นะครับข้างๆได้ ผมลองแผ่น Thermarest Rigid Rest นะครับน่าจะเป็นแผ่นไซส์ L XL ไม่รู้นะเป็น Closed Cell Foam ซื้อมาจาก Thailand Outdoor เหมือนกัน ตรงบริเวณด้านบนหัวนอนตรงนี้จะมีช่องนะครับลอดออกมา ซึ่งจะเป็นช่องที่ให้สายไฟหรือว่าอะไรนะครับลอดเข้ามาได้ในกรณีที่ใช้เป็นเต็นท์อยู่ในบ้าน แหย่สายไฟมาจากรถก็ได้นะครับแล้วก็ประตูก็เป็น D size แบบนี้ใหญ่เลย นี่นะครับเปิดได้ถึงข้างบนแบบนี้ ได้กว้างแบบนี้เลยนะครับสุดเลย ถ้าต้องการจะให้มันกว้างก็แบบนี้นะครับ ด้านล่างก็เปิดได้ด้วยนะรูดซิปเปิดเป็นตัวดี มี marking Coleman อยู่แต่ถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวนะสำหรับคุณผู้หญิงก็ เปิดอันนี้มาข้างบนนะครับแบบนี้แค่นี้นะครับแล้วก็ ปิดข้างล่างมาแบบนี้ ลำบากนิดนึงนะเพราะว่า <laughs> ผมรีวิวคนเดียว ครับสำหรับความกว้างในเต็นท์ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ ผมจะ แพนกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับฝั่งนู้นผมตั้งพัดลมมิวอกกี้ไว้ คือถ้านอนกันเนี่ยแบบเบียดเบียดผมว่าได้ 4-5 คนเลยนะผู้ชายสูงสัก180นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นนอนแบบหลวมๆเลยสบายๆที่สุดเลยคือน่าจะ2คนเหลือที่กว้างๆเลย หัวนอนอยู่ตรงนั้นนะครับ ด้านนี้วางของได้วางเป้ได้นะครับดูลองเทียบกับหมวกก็ได้นะครับ นี่เนาะ ยังไม่ได้รีวิวนะครับแล้วคงไม่ได้รีวิวแล้วใบนี้เดี๋ยวค่อยซื้อใบใหม่มารีวิว ใช้อยู่สักพักแล้วนะครับ วางได้วางรองเท้าอะไรตรงนี้ได้นะทางเข้าหัวนอนอยู่ตรงนู้น นะครับกระเป๋ามีอยู่ข้างเดียวนะครับด้านนู้นไม่มี แล้วก็ประตูหน้าต่างใหญ่นะครับใหญ่มากเลยไม่ต้องก้มมุดเยอะเลยแล้วก็สามารถจะเปิดเพื่อระบายอากาศได้เยอะด้วย นี่ผมเปิดมุ้งแล้วก็ประตูไว้เลยนะครับมันจะเป็นมุ้งอยู่ข้างนอกแล้วก็ประตูอยู่ข้างในถ้าเราปิดมุ้งนะครับปิดมุ้งด้านนี้จะเป็นดีสูงนะครับ ประตูมันจะไม่เท่ากันนะด้านหนึ่งมันจะสูงกว่านะถ้าลองสังเกตดูนี่ ด้านนี้มันจะเป็นตัวดีแต่สูงนะครับ ถึงข้างล่างแล้วก็ข้างล่างเนี่ย เปิดได้นะแต่ตัวดีข้างบนมันจะเปิดได้แค่นี้นะครับมันจะลงมานี้ไม่ได้ทำให้ถลกแบบด้านข้างนะครับเวลาเดินเข้าไม่ต้องมุดแต่ด้านนี้นะครับด้านนี้จะเป็นดีไม่สูงแต่ มันเปิดลงมาแล้วก็มันก็สามารถจะบังตาได้เวลาจะเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเปิดมานิดหน่อยนะครับมันจะห้อยประมาณนี้ แล้วก็จะบังนะครับถอดกางเกงเปลี่ยนเสื้อความเป็นส่วนตัวเยอะ แต่ระบายอากาศด้านบนได้แล้วก็เปิดได้แค่ทั้งมุ้งอย่างเดียวหรือว่าประตูอย่างเดียวนะครับแล้วเปิดทั้ง2อย่างเลยก็ได้นะครับผมก็ดีมากๆเลยเนี่ยซิปข้างล่างก็ยาวตลอดธรณีเลยนะครับกว้าง เป็นซิป2ชั้นทั้งมุ้งและประตูอยู่ด้วยกัน แยกเป็นชั้นนอกและในนะครับผมก็โดยรวมก็ถือว่าใหญ่มากให้ผมลองนอนให้ดู นี่นะครับ ผมสูงประมาณ170นะ ก็หัวยังไม่ชนเลยนะครับมีพื้นที่ เนี่ยถ้านอนก็ แบบนี้เลยนะครับ กว้างเลย แล้วก็เท้าก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะออกมาถึงนี่เลยนะเต็นท์มันไม่ตึงนะผมไม่ได้กางตึงมากส่วนด้านนี้ก็เป็นเสาตรงกลาง วางได้อีก2แผ่นนะครับด้านละ2แผ่นนะเป็นอย่างน้อยนะครับก็คือเป็น4คนพร้อมสัมภาระ กว้างสะใจเลยนะครับผม นี่ก็ด้านในก็เป็นแบบนี้นะครับระบายมุ้งระบายเลยกางไม่ตึง ส่วนเล็กส่วนน้อยที่เขาทำออกมานะครับตรงนี้จะเป็นขอบบังซิป บางทีเรานอนแล้วมือเราไปโดนอะไรเย็นๆเราก็จะจี๊ดนะครับแล้วก็จะเป็นตัวบล็อกไม่ให้แมลงหรืออะไรเข้ามาด้วยเพราะว่ามันปิดสนิทตรงนี้นะครับ เวลาจะเปิดก็ต้องล้วงนิดนึงแล้วก็ ค่อยๆดึงขึ้นนะจะเป็นการเปิดขึ้นจะเป็นการเปิดออกด้านข้างก็ตาม บางทีมันจะมีรอยต่อตรงมุมตรงนี้นะครับทำให้แมลงเข้ามาได้ เขาก็จะ ปิด เอาไว้นะครับ แล้วกันฝนกัน น้ำกระเด็นเข้ามาด้วยเพราะมันจะมีตัวบังอีกที ซึ่ง ไม่ค่อยเห็นในรุ่นอื่นๆเท่าไหร่นะครับ มุ้งก็จะเป็นมุ้งที่ไม่ได้ถี่มากนะครับ แต่ก็มีความหนาแล้วก็เหนียวอยู่ ซึ่งกันแมลงมด ยุงนะครับ รวมถึงทากถึงเหลือบไรเห็บพวกนี้น่าจะกันได้ดีเลยแหละนะครับผมใช้ในป่าเขตร้อนในป่าฝนหรือว่าในที่หนาวๆได้ ต้องบอกว่าเป็นเต็นท์ที่กว้างนะครับ หลังคาสูงมากทำให้ระบายอากาศได้ดี เพราะว่ามันลอยตัวขึ้นสูงมีหน้าต่างเยอะมากๆนะผมนอนเนี่ยมองข้างบนนะครับ แต่ก็จะมีข้อด้อยก็คือน้ำหนักเขาเยอะ 6.2 กิโลมั้งนะครับ น้ำหนัก พร้อมกางนะครับ แล้วก็ขนาดค่อนข้างใหญ่ไม่เหมาะเป็นเต็นท์แบกเดินนะ แต่เป็นเต็นท์ที่ใส่ในรถแล้วเอาไปกางเป็น camp car ได้นะ backpack เนี่ยใหญ่ไปหนักไป ถ้าเป็น biker ขี่มอเตอร์ไซค์น่าจะพอได้อยู่ กางไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายต้องเข้าใจนิดนึงว่าต้องปักสมอให้ถูกก่อนแล้วค่อยดันเสากลางขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยปักสมอเสริมนะครับ เก็บก็ไม่ง่ายไม่ยาก นะครับ ไม่เหมือนเต็นท์ free standing แต่ว่ากางแล้วก็ สวยน่านอนใหญ่ด้วยเนี่ยนอนกลิ้งไปมาเลย ติดเสานิดนึงไม่เป็นไรนะครับ ประตูก็ใหญ่สะใจช่องระบายอากาศเยอะนะครับ ก็ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้แหละมั้งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมพลาดอะไรไปหรือเปล่านะ ก็รีวิวแบบกุกกุกกักเหมือนกับ เป็นแนว first person นะครับ เพราะว่าถ่ายเองทำเองคนเดียวนี่นะครับ ผมซื้อมาในช่วงที่ Thailand Outdoor นะครับสำนักงานใหญ่เขาจัดโปรโมชั่นเดือนกันยา 2024 เป็นการ trade in ก็คือเอาเต็นท์ Coleman เก่ารุ่นที่เขากำหนดนะครับ ไปแลกเป็น Coleman รุ่นใดๆก็ได้ที่เขากำหนด ซึ่งผมเลือกเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าอยากได้เต็นท์กระโจมทรง TP เนี่ยมานานแล้วนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะได้ลองกันฝนหรือเปล่านะ เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนฝนจะตกอยู่นะครับผม โอเค ก็ขอให้เพลิดเพลินกับการ ซื้อใช้โดนป้ายยานะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้า รีวิวอาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ในแบบของผมนั่นแหละ เพราะว่าใช้งานก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.